มองขึ้นไปบนฟ้า ยามคืนและวันผ่านพ้น กลางวันสว่างและก็ค่อยมืดลงจนกลางคืนมันได้เริ่มต้น ร้อนดาวที่เลยผ่านดินแดนที่แสนไกล แค่เพียงได้เธอใกล้ ก็ถึงจุดหมายที่เราตามหาแค่มองไปบนฟ้า เธอเห็นบ้างไหม มีดวงอาทิตย์ที่คืนที่รอเราอยู่ตรงนั้น ที่ตรงนั้น แค่มองไปบนฟ้า เธอเห็นบ้างไหม มีดวงอาทิตย์ที่คืนที่รอเราอยู่ตรงนั้น จึงจุดหมายที่ไกลแสนไกล จบค่ำคืนเดียวดายที่เคยมีกันสิ้นสุดการเดินทางเพียงมีกันและกันแค่ขอมีเธออยู่แค่ขอมีเราจับมือกันจนปลายขอบฟ้า คำถามที่ยังค้างคา คำตอบที่ไร้เหตุผล บางคำถามก็ไม่ต้องการคำตอบอาจเป็นเพียงแค่ลาเท่านั้น Baby, when you look up in the sky, can you see the sunlight in midnight? I believe that we can get so high, we can fly to the sky. And baby, when you look up in the sky, and can you see the sunlight in midnight? I believe that we can get so high, we can fly to the sky. แค่มองไปบนฟ้า เธอเห็นบ้างไหม มีดวงอาทิตย์เที่ยงคืนที่รอเราอยู่ตรงนั้น ที่ตรงนั้น แค่มองไปบนฟ้า เธอเห็นบ้างไหม มีดวงอาทิตย์เที่ยงคืนที่รอเราอยู่ตรงนั้น จึงจุดหมายที่ไกลแสนไกล จบค่ำคืนเดียวดายที่เคยมีกันสิ้นสุดการเดินทางเพียงแค่กันและกันแค่ขอมีเธออยู่แค่ขอมีเราจับมือกันจนปลายขอบฟ้า ที่ปลายขอบฟ้า
บทเป็นนุ่นค่ะ
อ่าแล้วบทเป็นนุ่น
ครับ สวัสดีครับ เงินนะครับ รับบทเป็นน้ำครับ
น้องเงิน
สวัสดีครับบีมนะครับ รับบทเป็นหมึกครับผม
สวัสดีครับเหน่งครับ รับบทเป็นอูยองครับ
สวัสดีครับ มอสครับ รับบทเป็นการครับ
สวัสดีครับ นิวครับ รับบทเป็นนายครับ
ก็อาตู่เนี่ยผมรู้สึกว่าอาตู่เป็นแบบเขาเรียกว่า professional มาก
ครับ
ก็มีเข้าฉากกับอาตู่บ้างค่ะ เราเรามีเล่นพลาดเหมือนกันเราก็รู้สึกกดดันนิดนึง แต่ว่าอาตู่ก็เฮ้ยให้กำลังใจชิวๆเฮ้ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันเลย
มีการสอนเทคนิคการแสดงอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
มีมีค่ะเหมือนแบบอาตู่ก็จะสอนว่ามันต้องแบบ continue เนาะ
อ่า
แบบอาตู่ก็สอนว่าเออต้องมีฉากกินส้มอ่ะ
อืม
อาตู่แบบเนี่ยเดี๋ยวส้มไม่ continue ต้องสีต้องเท่ากันอะไรแบบนี้
เวลาไปตัดต่อได้ง่ายด้วยครับพี่เปิดโอกาสให้ทุกคนพูดได้แค่คำถามเดียวนะครับเต็มที่เลยครับพี่ดี้เป็นไงบ้างครับ
ครับพี่นี่ก็เป็นคนน่ารักครับ แต่ก็ชอบกินจุนิดนึงฮะเป็นคนเป็นคนน่ารักครับ เป็นคนที่ take care คนอื่นครับแล้วก็คอยให้คำปรึกษาพวกผมนะแล้วก็คนนักแสดงหลายคนนะครับ
อ่าสรุปเป็นความสัมพันธ์คือพี่ดี้กินจุนะครับพี่ดี้ พี่ดี้คนน่ารัก
ฝาก Water Boyy รักใสๆวัยรุ่นชอบด้วยนะครับทุกคน ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ใสๆแมนๆครับ แมนมาแมนกลับแน่นอน
แมนมาแมนกลับอ่าลองไปดูกันแล้วกัน
ถ่ายโดยช่างภาพอันดับหนึ่งของเมืองไทยพี่ใหญ่ละมาดอย่างที่เราเห็นอยู่นะฮะอ่ามี สามสิบสอง ภาพด้วยกัน ซึ่งเราจะร่วมให้เอ่อแฟนคลับได้ชิงบัตรรอบกาล่าฮะด้วยการที่เราจะติดตั้งตามโรงภาพยนตร์ หก แห่งด้วยกันนะฮะอ่าก็จะเป็นโปสเตอร์เหล่านี้เราจะสลับไปก็คือสมมติว่าเราตั้งที่พารากอนก็จะมี สามสิบ ภาพ แล้วก็จะมีเอ่อเราก็จะดึงทีละวัน หมายเลข สามสิบ ก่อน หมายเลข ยี่สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยฮะจนถึงวันฉายของภาพยนตร์เรา
จนถึง ยี่สิบสอง
ใช่
คือเขาดาวน์
เขาดาวน์จนถึงที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเราจะเริ่มเล่นเกมนี้วันที่ สิบแปด นี้แล้วนะฮะกติกาง่ายๆ คือถ่ายเซลฟี่แล้วก็แฮชแท็ก Water Boyy The Movie และ เอ เอส Calling Melody ในภาพนั้นนะฮะ แล้วใครมียอดทวิตสูงสุด สอง อันดับแรกของแต่ละวันจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ สี่ ใบต่อหนึ่งท่านนะฮะยังไงก็ต้องเล่นเป็นหมู่คณะนะฮะ เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่งสำหรับสำหรับการชมครับผม
ก็คือหนึ่งรางวัลเนี่ยให้ชวนเพื่อนไปดูอีกสามคน
ใช่แล้ว
ไปเลยสี่ใบ
ต้องช่วยกัน retweet ต้องช่วยกันเล่นเกมนี้
ทวิตเตอร์เท่านั้น
ทวิตเตอร์เท่านั้น
Facebook Instagram ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
แต่สามารถโพสต์ได้ใช่ไหม
โพสต์ได้โพสต์ได้
แล้วก็ลิงก์ไปที่ทวิต
ใช่ครับ
ให้เพื่อนๆช่วยกันรี
ใช่ครับ
สามสิบวันเล่นได้ทุกวันเลยไหมฮะ
เล่นได้ทุกวันฮะแต่ว่ากติกาคือใครที่เคยได้รับรางวัลไปแล้วต้องได้รับได้ไม่เกินสองครั้ง เหมือนกับเคยชนะแล้วสองครั้งก็จะไม่มีสิทธิ์เล่นครั้งที่สาม
ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
น้องๆก็ไปเตรียมอยู่ที่โรงภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์จะมี หก แห่งเดี๋ยวยังไงรายละเอียดจะมีในเอ่อ Account Official ของ Water Boyy นะฮะ Twitter ไอ จี แล้วก็เอ่อ เอ่อ Facebook
Facebook Fanpage นะครับผมก็เข้าไปติดตามรายละเอียดกันได้นะครับอย่าลืมไปเซลฟี่และติดแฮชแท็กให้ครบด้วยนะครับตามที่พี่ดีพูดไปนั่นเองนะครับสื่อมวลชนด้วยนะครับ ขอบคุณโรงภาพยนตร์ฟรอนเทียซีเนอาร์ตนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการแถลงข่าวของเราในครั้งนี้ และเจอกันนะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ Water Boyy รักใสๆวัยรุ่นชอบครับ